บ้านเกิดบุรีรัมย์ บีม พิมพิชยาย้ายจากนาสู่เบอร์ห้าของโลก ป สอง ย้ายออกจากท้องนาสู่เบอร์ห้าของโลก บ้านเกิดบุรีรัมย์ บีม พิมพิชยา เดิมพันชีวิตด้วยลูกยาง ติดทีมชาติเพื่อของแลกค่าเทอม บีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ ลูกยางสาวทีมชาติไทย จากวันแรกที่เธอแทบไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับวอลเลย์บอล ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสามารถเล่นกีฬาเป็นอาชีพได้ ในวันนี้พิมพิชยากำลังจะได้ย้ายไปโกยเม็ดเงินก้อนโต จากการเล่นในลีกวอลเลย์บอลอาชีพที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นความใฝ่ฝันของเหล่านักวอลเลย์หลายคนที่อยากจะไปให้ถึงจุดเดียวกับที่เธอทำได้ จุดเริ่มต้นในการเล่นวอลเลย์บอลของเราเกิดขึ้นตอนประมาณป สอง เราเห็นรุ่นพี่ที่เป็นญาติกัน เขาเล่นให้กับทีมโรงเรียนก็รู้สึกว่าพี่เขาเท่ดีจังเลย อยากลองเล่นบ้างจัง เราก็เลยได้เริ่มฝึกหัดวอลเลย์บอลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สถานศึกษาสมัยประถมของพิมพิชยา ตั้งอยู่ในตำบลกระสัง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ที่ถูกล้อมรอบไปด้วยท้องทุ่งนา อันเป็นแหล่งกำเนิด แหล่งทำกินหลักของผู้คนที่นี่ ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา ถ้าพูดถึงสนามวอลเลย์บอล คงมีแค่ในโรงเรียนเท่านั้น เป็นลานพื้นปูนกลางแจ้ง มีเสาขึงตาข่าย เราก็เริ่มฝึกทุกอย่างจากตรงนั้น พอได้มาสัมผัสกับกีฬาวอลเลย์บอลก็เลยรู้สึกชอบ ณ ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายหรือมีความฝันว่าโตไปจะต้องไปเล่นวอลเลย์บอลลีกอาชีพ เราไม่รู้ว่ากีฬาชนิดนี้ ถ้าหากเรามีความสามารถมากพอ ก็จะทำเงินทำทองให้เราได้ เราไม่รู้เลย ตอนนั้นเหตุผลเดียวที่เราเล่นวอลเลย์ก็เพราะมันสนุก จริงๆ สมัยม.ต้นเราก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรมากมาย คิดแค่ว่าเราเล่นเพื่อหวังจะได้โควต้าเรียนฟรีต่อ ในระดับมัธยมกับมหาลัย แม้ไม่ได้คาดหวังหรือฝันไกลจนกดดันตัวเองมากเกินไป แต่ทุกครั้งที่ลงสนาม พิมพิชยาก็มักจะแสดงความเป็นนักสู้ออกมาให้เห็น เธอตั้งเป้าหมายกับตัวเองเสมอว่าต้องทำให้ดีที่สุด และเต็มที่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จนตอนนี้ความเชื่อและความตั้งใจนั้นทำให้บีม พิมพิชยา ติดโผอันดับห้าแรก ในด้านผู้เล่นเสิร์ฟที่ดีที่สุดของโลก และเป็นหญิงไทยคนเดียวที่ได้ถูกจัดอันดับนี้ ภายหลังจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงวันอาเซียนกลางปี สองพันยี่สิบสอง ณ อาคารชาติชายฮอลล์ นครราชสีมา โดยทีมชาติไทยสามารถเอาชนะเวียดนาม สาม เซตรวด พร้อมกับคว้าแชมป์รายการนี้ได้เป็นสมัยที่สองติดต่อกัน โดยไม่เสียเซตจากการแข่งขันครั้งนี้เลย พร้อมรับเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เก้าแสน บาท นอกจากนี้ บีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ นักตบสาวทีมชาติไทยวัย ยี่สิบสี่ ปี ที่เพิ่งจบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยธนบัณฑิต ยังได้เตรียมชุดคุยมาด้วย พร้อมกับวานให้ช่างภาพประจำการแข่งขันวอลเลย์บอลอย่างพี่เอ็ดดี้ ถ่ายภาพรวมกับครอบครัว และเพื่อนนักกีฬา ทั้งนี้บีม พิมพิชยาสำเร็จการศึกษามาตั้งแต่ช่วงเวลา สอง เดือนที่ผ่านมา ทว่าด้วยการภารกิจรับทีมชาติไทย ตั้งแต่ศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก เอ วี ซี คัพ และอาเซียนกลางปี เรียกได้ว่าทั้งขยันและเก่งมากๆ น่ารักจริงๆค่ะ